เอาแล้วงานนี้ประยุทธ์ริบหรี่นั่งนายกสมัยสามยากฝ่าสามด่านหิน นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้งได้จะต้องผ่านด่านต่อไปนี้หนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติต้องได้สสอย่างน้อยยี่สิบห้าคน สอง รวมไทยสร้างชาติต้องได้สสมากกว่าพรรคอื่น สาม พลเอกประยุทธ์ต้องมีสสสนับสนุนรวมกันเกินสองร้อยห้าสิบสองคนหากประธานรองประธานสองคนและต้องมีสวโหวตให้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน หรือเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งต้องได้เสียงสวสองร้อยห้าสิบคนสสหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนแต่จะเป็นได้กี่วันต้องไม่สนใจอะไรจะชิบหายก็ไม่ต้องคำนึง ด่านหินเหล่านี้จะทำให้การกลับสู่ทำเนียบริบหรี่ลงโดยลำดับโดยนอกจากนี้เมื่อสังเคราะห์ทีมหลังบ้านของสองลุงลุงป้อมเหนือกว่าลุงตู่ชัด พัฒนาการบนเส้นทางการเมืองของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดำเนินไปในลักษณะก้าวกระโดดเมื่อเปรียบเทียบกับแต่ละก้าวของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา มีความจำเป็นต้องเปรียบเทียบ บาทก้าวแต่ละบาทก้าวของสองลุงอย่างเป็นพิเศษไม่เพียงแต่พื้นฐานของทั้งสองมาจากโรงเรียนเตรียมทหารผ่านโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหากจะเติบโตอยู่ในกองทัพภาคที่หนึ่งกระทั่งขึ้นเป็นผบ.ทบ.หากมองจากรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอาจก้าวล้ำไปเป็นอย่างมากไม่เพียงแต่เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารหากแต่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันหากมองจากการเข้าคลุกวงในทางการเมืองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก้าวนำไปอย่างน้อยสองก้าวใหญ่จากที่อย่างเชิงเป็นประธานยุทธศาสตร์และเป็นหัวหน้าพรรค แม้ในเบื้องต้นอาจทำเพื่อสนองต่อความต้องการของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ต้องการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ณวันนี้เด่นชัดว่ากำลังสร้างดาวอันเป็นของตนขึ้นแล้วอย่างเด่นชัด และทำท่าว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกำลังก้าวนำหน้าเมื่อมองผ่านลีลาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต้องยอมรับว่าดำเนินไปในลักษณะคลุกวงใน ลงมือเล่นด้วยตนเอง แม้กระทั่งเปิดเว็บเพจก็ไม่กระมิดกระเมียน หรือเมื่อลงไปดีลกับนักการเมืองก็ไม่จำเป็น ต้องมีตัวแทน ภาพพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เมื่อนั่งเป็นไข่แดง ท่ามกลางวงล้อมของนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นที่ราชบุรี ไม่ว่าจะเป็นที่มุกดาหาร ไม่ว่าจะเป็นที่นครสวรรค์ เป็นการสะสมความชัดเจนจากการเปิดบ้านป่ารอยต่อเจรจา อวยกับนักการเมืองอย่างไม่ขาดสายจึงต่างจากท่วงท่าอาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต้องใช้ตัวแทน ยิ่งภาพอยู่ในกางเกงยีนสวมรองเท้าผ้าใบ รำวงอยู่ในท่ามกลางแฟนคลับน้อยใหญ่ ช่างวิกสิทธิ์แย้มบานอย่างยิ่ง เมื่อเห็นความหงุดหงิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลันที่ปะคำถามอันมาพร้อมกับชื่อ คุณทักษิณชินวัตร หากนำไปเทียบกับคำตอบไม่รู้ไม่รู้ก็จะสัมผัสได้ในจุดต่าง จึงไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่เพจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมีคนติดตามมากกว่าหนึ่งล้าน จึงไม่ได้แปลกที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเปิดเวทีปราศัยนัดแรกณป้อมปราบศัตรูพ่าย ทุกฝ่ายล้วนยอมรับทีมหลังบ้านของลุงป้อม ล้ำนำหน้า งานนี้มีหน้าแหก อึ้งไปเลย สวหนุนแจกค่าเดินทาง กาบัตร ห้าร้อยบาท แก้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้านวิษณุซัดไม่มีที่ไหนเขาทำกัน หลังสวชงแจก ห้าร้อยบาท ค่าเดินทางไปเลือกตั้ง ด้านโทนี่ปรุงอนิจจังสวหนุนแจกค่าเดินทางกาบัตร ห้าร้อยบาท ที่รัฐสภาในการประชุมวุฒิสภาที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภาเป็นประธานการประชุม ได้พิจารณาผลการศึกษา เรื่องแนวทางการส่งเสริมและการพัฒนาการเลือกตั้ง ให้สุจริตและเที่ยงธรรม ของคณะกรรมาธิการหรือกมธ.พัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภาที่มีนายเสรีสุวรรณภานนท์สวเป็นประธานกมธ.มีสาระสำคัญที่เป็นข้อเสนออยู่หลายเรื่อง อาทิ กรณีการแก้ปัญหาซื้อเสียง จากการลงพื้นที่สังเกตการเลือกตั้งซ่อม และเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมา พบการเลือกตั้งทุกระดับไม่สุจริตเที่ยงธรรม จึงมีข้อเสนออาทิกำหนดให้ภาครัฐ มีค่าพาหนะแก่ประชาชนที่เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คนละ ห้าร้อย บาท ใช้งบประมาณรวม สองหมื่น ล้านบาท สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่สิบ ล้านคน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและจูงใจประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ช่วยให้เกิดแนวคิดตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน แทนการตอบแทนนักการเมือง ให้การใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้คนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ทั้งนี้ในช่วงของการนำเสนอรายงานว่าที่ร้อยตรี วงสยามเพ็งพาณิชย์ภักดี เลขาธิการกมธ.ชี้แจงว่าจากปัญหาเศรษฐกิจทำให้ประชาชนรับเงินกันทุกหย่อมหญ้าจึงควรกันประชาชนไว้เป็นพยานเพื่อโยงไปถึงหัวคะแนนสังคมไทยเป็นสังคมระบบอุปถัมภ์เมื่อรับเงินไปแล้วจะต้องตอบแทนคุณไม่เช่นนั้นจะบาปวันนี้จึงอยากให้กกต.หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกำหนดให้มีค่าพาหนะจำนวนห้าร้อยบาทให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณสี่สิบล้านเสียงใช้งบ สองหมื่น ล้านบาทเท่านั้นเองเป็นการให้ประชาชนตอบแทนหลวงและแผ่นดินไม่เลือกคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะในต่างจังหวัดต้องมีค่าใช้จ่ายเดินทางไปเลือกตั้งเราจึงต้องให้สังคมไทยได้ยอมรับความเป็นจริงซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกให้สัมภาษณ์ถึงกรณีสวหลายคนสนับสนุนแนวคิดแจกเงินคนละห้าร้อยบาทเป็นค่าพาหนะให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแก้ปัญหาซื้อเสียงว่าหากจะทำต้องไปแก้กฎหมายใหญ่โตมโหฬารเพราะขณะนี้กฎหมายไม่อนุญาตให้จ่ายเงินสำหรับการเลือกตั้งเมื่อถามว่าอย่างไรก็ไม่ทันการเลือกตั้งสสครั้งที่จะถึงนี้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าสวพูดเพื่อให้ทำ สองถึงสาม ปีข้างหน้าหมายถึงทุกเรื่องที่สวเสนอมาเมื่อถามย้ำว่าแล้วมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่เห็นที่ไหนเขาทำกันเมื่อถามว่าข้อเสนอดังกล่าวเป็นข้อเสนอที่แปลกหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าคุณก็พูดไปพาดหัวไปแต่อย่ามาเอาคำพูดผมเมื่อถามอีกว่ามีเสียงวิจารณ์ว่าเหมือนการซื้อเสียงนายวิษณุกล่าวว่าก็ยังไม่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปว่าอะไรเขาเลยเขาเสนอทางวิชาการซึ่งล่าสุดคุณโทนี่วูดซัมหรือคุณทักษิณชินวัตรได้พูดถึงกรณีที่สวเสนอให้แจกค่าเดินทางกาบัตรห้าร้อยบาทแก้ซื้อสิทธิ์ตอบแทนคุณแผ่นดินนั้นคุณทักษิณกล่าวว่าก็ปรงอนิจจังคิดได้อย่างไรแจกคนละห้าร้อยบาทเพื่อไปเลือกตั้ง ขณะที่นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีวุฒิสภารับทราบผลการศึกษาเรื่องแนวทางการส่งเสริมและการพัฒนาการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมของคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาที่เสนอให้ภาครัฐมีค่าพาหนะแก่ประชาชนที่เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนละห้าร้อยบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและจูงใจประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและแก้ปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สวแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เข้าใจสิทธิพลเมืองและวิถีทางการเมืองซ้ำร้ายยังเป็นการตอกย้ำว่าสว มองนักการเมืองในบริบทแบบเดิม คือนักการเมืองเป็นคนไม่ดี และชอบซื้อเสียง และมองว่าพรรคการเมืองต้องการเพียงชัยชนะเพื่อเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ ทางที่สสได้อภิปรายหลายครั้ง ว่านี่เป็นมุมมองที่มาจากการดูแคลนทางการเมือง ซึ่งเคยใช้เหตุผลนี้เข้ามาปฏิรูปการเมือง และทำรัฐประหารมาแล้ว เป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังกล่าวต่อว่าความจริงต้องทำให้พี่น้องประชาชน เห็นว่าการเลือกตัวแทนเข้ามาในสภา เป็นการสะท้อนเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังต้องมาทบทวนว่าหน่วยงานอย่างคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สามารถทำหน้าที่ได้จริงหรือไม่ ถ้าระบบการเลือกตั้งเป็นระบบที่เอื้อต่อการออกไปเลือกตั้งของประชาชน และมีระบบการตรวจสอบทุจริต ทำให้เห็นว่าคะแนนเสียงการเลือกตั้งถูกต้อง หากเกิดขึ้นได้เช่นนี้จะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในการเลือกตั้งมากกว่า ทั้งนี้แนวคิดแจกเงินประชาชน ห้าร้อย บาท เป็นแนวคิดที่ไม่ต่างจากการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่โยนเงินลงไป แล้วเชื่อว่าจะทำให้ประชาชนหายยากจน